ฟาร์มนี้เฉยไปแก้เบื่อไปหาเงินขาย OC M ละ 70มั้ง ไม้รถ32ไม้สปริงแหละ แต่นี่เป็นโบกาเลตว่ะ กาเลตเครื่องเดียวกันเลยอะ ไม้ยังไม่ได้ใส่อันนี้ใช่ไหม เอาใส่แล้วอะ ได้มากีม แล้วคันนี้ไปซื้อกับใครมา หมอปลาดูในตู้ก่อน โห มีไม่มีไม่รู้ไม่ได้ทำเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย มีแต่เสียงอะ แล้วเสียงอย่างเบานะ ไม่มีว่ะจานวะหัวปลา ไม่มีไม่มี อ่ามีครับ เอากี่ชุด ผมมีไม่ถึงมั้งพี่โม ดูก่อน ผมมีอยู่เอาไปแบ่งไป1,000ไป เอาไปก่อน600ไม่รู้อะเขาขายกันเท่าไหร่ ผมผมอยากได้อะไรอ๋อ ผมอยากได้ทองแดงว่ะ เอาเหล็กก็ได้พี่โมเหล็กมีไหม เอาเหล็กมาสามชุดพอ ครับ พี่โมตีอะไรอ่ะ ไปไหน ไม่ไป ไปร้านห้าดิไปร้านห้าดิ ร้านห้ามันต่อจากร้านเนี้ย